เราจะเล่นลิงป่าโดยที่เราไม่เก็บของป่า ไม่เก็บ buff ฟ้า buff แดง เอาให้มันชิบหาย ให้มันวายป่วง นี่เราปล่อย เราปล่อยให้เพื่อน gank เราปล่อยให้เพื่อน gank เราทำละ ออกมาออกมาออกมา คือทุกคนฝั่งนั้นอ่อนแรงหมดละ หนูเดินเข้าไปอ่ะ เพื่อให้ฝั่งนั้นน่ะ ลง damage มาที่เราตุ้มพอเราตายปุ๊บ นี่คือเราไม่ gank ละ เพื่อน gank เพราะอะไรเขาชอบซีบอกเขาชอบซีบอก อะไรวะ เราจะต้องอัดคลิปบะเนี่ยฮะ จริงปะนี่ ไม่จริงหรอก ไม่ได้ตั้งตัว ไปครับวันนี้เราจะตามพระยูไลไปชมพูทวีปเพื่อไปหาพระไตรปิฎก
อายุไล่ซอยค่อยนี้
สิไปใส่บักลิงกัง
ถ้าเราทำไม่ได้ปุ๊บ เราค่อยไปเปลี่ยนกฎ เอาสิ ชมพูทวีปมันจะไกลป่านใดนั้น เราจะไม่เก็บบัฟทุกกรณีใดๆทั้งสิ้น จะไม่เห็นค่อยเนี่ยกระบองค่อยเนี่ยไปเคาะหัวบัฟฟ้าตัวไหนจักตัว ค่อยจะยืนมองเฉยๆ แล้วค่อยจะไม่เก็บ อ่ะ เห็นปะ เนี่ยค่อยค่อยจะไม่เก็บ เนี่ยยืนมอง นี่ค่อยไม่เก็บเลย ไม่เก็บเด้อ และอีกข้อหนึ่งสำหรับคำท้าทายนี้คือ ค่อยจะไม่แก๊ง เห็นค่อยแก๊งค่อยจะกดยอมเลย เนี่ย ถ้าเห็นเพื่อนโดนค่อยก็จะไม่ช่วย เราก็จะมองเฉยๆ ไม่ช่วย อ่ะ มอง ค่อยจะใส่เดี่ยวอย่างเดียว แต่ถ้าเราเอาเดี่ยวเราเอา เนี่ย ถ้าอย่างเงี้ยเราเอาเดี่ยวเราเอา เอาดูนะ คลิปไม่เกี่ยวเด้อ คลิปไม่เกี่ยว คลิปเก็บได้ แต่ฟ้าเนี่ย ค่อยไม่เอา เดี๋ยวหาอะไรมาเซ็นเซอร์ออกเลยเด้อ เนี่ย เขาจะไม่แก๊งถ้าแบบเนี้ย เนี่ยเขาจะเดินออกไม่แก๊ง บัฟดงบัฟแดงก็ ทำเป็นว่างเปล่า คือโมเสสไปเลย เวลาคนมาดูคลิปย้อนหลัง เวลาลง YouTube คนจะอึ้ง เฮ้ย ช่องนี้เขาทำได้ไงวะ อันนี้ วิ อุ้ย นี่ไงเพื่อนมาค่อยก็เลยไม่แก๊ง นี่คือผมไม่แก๊ง คือทำตามคำพูด จริงๆอะหนูจะเข้าไปเมื่อกี้ก็เข้าได้แล้วไม่ได้โดนตรงโดนตันอะไร แต่หนูบอกแล้วว่าหนูจะยืนเฉยๆ จะยืนดู จะยืนเพ่งเล็ง ไม่ช่วย แต่หนูทำเกมไว้หมดแล้วไง อืม คือโมเสสทุกคนเลยนะโมเสสดอก พวกนั้นแก๊งไงกำลังแก๊งกันอยู่ใช่ปะแต่เราเราไงพวกเราไม่แก๊งหรอกไอ้ชอบซีบอก ไม่ชอบซีบอกอูไม่ได้แอคหรอก ไอ้สัตว์ที่ชอบซีบอกเอ้ยไม่แก๊งทีนี่ตายกันเยอะจริงๆเชียวนา นี่ไงเราไม่แก๊ง ให้เพื่อนแก๊งเราไม่แก๊ง เอ้ยแต่หนูอ่ะเดินเข้าไปเพื่ออะไรรู้ป่ะหนูมีเจตนารมณ์หนูเดินเข้าไปอ่ะเพื่อให้ฝั่งนั้นน่ะลง damage มาที่เราตุ้มพอเราตายปุ๊บนี่คือเราไม่แก๊งละเพื่อนแก๊งเพราะอะไรเขาชอบซีบอก ไม่ชอบซีบอกพอคนมาดู stream อันนั้นอะดูคลิปย้อนหลังเขาจะว้าสตรีมเมอร์คือเก่งแท้วะลิงบ่ฟาร์มแต่ชนะอย่างนี้นะแม่เฮ้ย นี่เราปล่อยเราปล่อยให้เพื่อนแก๊งเราปล่อยให้เพื่อนแก๊งเราทำละ เราทำไปละ ออกมาออกมาออกมาคือทุกคนฝั่งนั้นอ่อนแรงหมดละ เราดูเฉยๆเราไม่ช่วย
มาแล้วเหรอ กูรอตั้งนาน
แล้วเราจะใช้เดียว นี่ไงเห็นปะ ช็อตนี้อ่ะคือเล่นใหญ่เลย ไอ้นี่เข้านะ เข้าเข้า ออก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 
ชิบหายหมดแล้ว
อ่ะอันนี้คือเราทำ damage ให้เพื่อนแล้วทีนี้เพื่อนต่อ เพื่อนเอาต่อ นั่นแหละนั่นแหละ ตามแผน เป็นไปตามแผน คือเราจะเรียกพวกเนี้ยเขาเรียกว่าลาก เนี่ย support ทำถูกละเรียกว่าลากมาให้ไฮยาเตะอะแล้วไฮยาเตะไฮยาเตะทำอะไรเตะเขไปเดะ เฮ้ย ช็อตนี้
ไม่ได้แดกผมหรอก
อู้ช็อตตัวตัวเว้ยช็อตตัวตัวมันบ่ยอมโซโล่เว้ยมันมาแบบดูโอมันมาแบบ threesome โซโล่กับแก๊กดิบ้าเนาะ ไปตานาน อึ๊บ เห็นภาพเล่าเรื่องไหมนี่คือหนูอะรู้แล้วว่า mage ฝั่งนั้นน่ะมี ulti หนูก็เลยว่าอ้าวเพื่อนกำลังจะมาหนูวิเคราะห์แล้วตอนที่หนูดูปั๊บเพื่อนกำลังมาหนูเลยปึ้งเพื่อให้เนี่ย เห็นปะ เพื่อให้ตัวโล่ทำ damage
กูอีกแล้ว
แทนหนู อ่ะเพื่อให้ตัวโล่ทำ damage แทนแต่มันอาจจะผิดแผนไปนิดนึงไม่เป็นไรเราเอาใหม่เราเข้าปุ๊บ mage ใส่ skill เราสุดตัวโล่ยัด skill
Richman Shop กลับมายิ่งใหญ่กว่าเดิมที่งาน Thailand Game Show สองพันยี่สิบห้า พบเจอเหล่าสตรีมเมอร์ชื่อดังคับคั่งที่บูธพร้อมพบปะถ่ายรูปแจกลายเซ็นแบบ Exclusive และกองทัพเหล่า player สุดฮอตที่รอต้อนรับจัดเต็มนับสิบที่บูธย้ำความเปย์ทุ่มเทของรางวัลกว่า
ตก ครึ่งล้านบาท
กับกิจกรรมอัดแน่นตลอดทุกวัน
และ
กิจกรรมลับแจกของสุดพิเศษจาก Ragnarok Genesis พลาดความยิ่งใหญ่
ห้าม
สิบเจ็ดถึงสิบเก้า ตุลาคมศูนย์การประชุมสิริกิติ์พบกันที่บูธ
ที่นี้
Richman Shop วู้ฮู้
เจ้าเก็บได้เลยนะ เอาคนสวย เก็บ buff ได้เลยนะคะคนสวย โซโล่โซโล่ ไม่แก๊งไม่แก๊งไม่แก๊งครับ นี่ค่อยตีป้อมอย่างเดียวเด้อ นี่ค่อยไม่แก๊งเด้อค่อยไม่แก๊งเราไม่ช่วยเพื่อน อ่ะ อ่ะเห็นปะ จบแบบ ไม่ได้รับ buff สักตัว victory เขียนด้วยวงเล็บกำกับไว้ด้วยขนาดไม่ใช้ buff สักตัวซุมเจ้าเห็นปะป่าที่ชนะแบบไม่ใช้ buff เล่นกันแบบนี้เด้อน้องๆเดี๋ยวเราเอานี้ปุ๊บเราเอาภาพนี้นะ เอาภาพนี้สกอร์ตรงเนี้ยห้าหกเจ็ดใช่ไหมเปลี่ยนเป็นยี่สิบสาม ศูนย์ ศูนย์เราจะไม่มี assist เพราะเราไม่ได้ช่วยเพื่อนคะแนนเปลี่ยนเป็น สิบแปดจุดห้า แล้วเนี่ย diamond สามนี่เปลี่ยนเป็นไอ้นี่เลย master
เป็นผู้เล่นระดับกาแล็กซี่คนเดียวที่ทำได้นะครับ
master key สิบปีทองไปเลย
ความรักไม่เคยพอ
ส่วนตรง เอ็ม วี พี ก็ลบโตโร่ไปแล้วเป็นลิงแทนเนี่ยสามสิบสองต่อยี่สิบห้าเปลี่ยนเป็นยี่สิบสามต่อศูนย์แล้วทุกคนเนี่ยเนี่ยทุกคนอ่ะเป็นศูนย์ ศูนย์ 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 ศูนย์หมดทุกคนแล้วค่อยยี่สิบสาม ศูนย์ ศูนย์โอเคนะว้า